สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมา คั้นน้ำย่านางเนาะจ้ะแล้วก็สิบอกวิธีว่า คั้นน้ำย่านางเก็บไว้จั่งใดได้กินโดนๆเนาะคือว่าเฮาคั้นไว้แล้วเฮาก็สิเก็บไว้จั่งใดแบบว่ายามเวลาเราสิกินเฮาก็จั่งค่อยเอาออกมาเนาะ มาเบิ่งเลยจ้ะ ล้างน้ำย่านางก่อน ใส่ถุงมือ ขยำให้มันนี่ก่อน เด้อพี่น้องเอ้ยมายองย่านางนำกัน แม่ใส่นองย่านางแต่น้อยนี่คร้านแฮงเลย ตัวสีเดียว อันนี้ไปซื้อจากร้านไทยมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่เดนมาร์กเขามีย่านาง เด้อพี่น้องมาเบิ่งบัดทีนี้เฮายองหลังจากเฮายองไปแล้วเนาะจ้ะ ก็สิได้น้ำแบบข้นมากเลยอะคือแบบถ้าเฮาซื้อกระป๋องมันจะแบบจางๆเนาะอันนี้เฮามาคั้นเองมันจะได้แบบข้นมากมันก็เหลือแค่นิดเดียวเนาะจ้ะ ก็สิเหลือประมาณนี้เนาะพี่น้อง แยกกากออกก่อนจ้ะ จ้าออกเลยเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆแล้วน้ำมันจะข้นขนาดใด นางแบบเรียบร้อยมากเลยนะ สมาเบิ่งมาเบิ่ง
ลูกไผ่ไหม
ลูกไผ่ไหม เออ นางแบบเรียบร้อย สมาเบิ่งน้ำบัดนี้ คือน้ำข้นแบบข้นมากอะ ข้นแบบเคี้ยวมันกับว่า เฮาสิคั้นแบบว่าบ่ใส่น้ำหลายเนาะประมาณนี้ คือว่าบ่เฮาบ่เอาน้ำใส่หลายจ้ะเพราะว่า เฮาสิเป็นแบบเป็นหัวเชื้อมันเนาะเวลาเฮาใส่ช่องแข็งมันจะบ่ได้แบบกินพื้นที่เยอะยามเฮาสิกินเฮาค่อยมาเติมน้ำเพิ่มเนาะจ้ะ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิเอามากรอกใส่ถุงเนาะพี่น้อง ค่ะบัดนี้เฮาก็ถึงขั้นตอนแพ็คจ้ะแพ็คใส่ถุงไว้เฮาบ่ต้องเอาใส่เยอะเพราะเดี๋ยวเฮาไปเติมน้ำอีกยามเฮาสิแกงเนาะ เพราะนี้มันเป็นหัวมันจ้ะข้นแบบสุดๆก็ประมาณนี้ แกงได้แค่นึงเนาะ เอ้ยอันนั้นหล่น นี่เลย หัวก็
ใส่ช่องฟรีซเก็บไว้โดนปัญญาโดนปัญญา
อันนี้เฮาใส่จั่งซี้เฮาไปแพ็คใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะใส่ช่องฟรีซไว้พอยามสิกินเฮาก็เอาออกมาแล้วก็เติมน้ำแกงได้เลยจ้ะนี่คือวิธีถนอมอาหารเนาะเพราะว่าเวลายองน้ำย่านางมันก็อยากใช้เวลาจักหน่อยโดนจ้ะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็ได้กินไว้โดนเลยเพื่อยามเฮาบ่มีเวลาเนาะแบบ เร่งรีบจ้ะ ประมาณนี้ เอาพี่น้องเฮาเสร็จแล้วเนาะจ้ะก็สิได้ประมาณนี้เนาะเฮาสิเฮ็ดถุงประมาณนี้จ้ะ แกงเทื่อนึงเนาะก็ได้1 2 3 4 5 6ได้7ถุงพี่น้อง อันนี้ย่านาง3กำได้7ถุง ก็คือแบบได้น้ำข้นแล้วก็คุ้มจ้ะเฮายามเฮาแกงเฮาก็เอาออกมาเฮ็ดกินคือเก็บได้ตลอดเลยพี่น้องถ้าเข้าช่องฟรีซนี่บ่ได้แบบกำหนดว่า2เดือน3เดือนเป็นปีก็กินได้อยู่จ้ะ นี่แล้วจ้ะพี่น้องกากมันที่เหลือเฮาบ่ทิ้งเนาะจ้ะคือว่าเฮาแบบเอาให้คุ้มเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันบ่มีป่าไอ้ย่านางเฮาสิเก็บต้องเอาให้คุ้มคือว่ากากที่เหลือเฮาสิเอามาปั่นนะจ้ะปั่นแล้วก็เอากรองเอาน้ำมันอีกเที่ยนึงเฮาสิได้น้ำเพิ่มอีกจ้ะ ไปกันเลย ปล่อยนี่เด้อพี่น้องเฮาปั่นแล้วก็สิเหลือประมาณนี้จ้ะ แล้วเฮาก็สิมาปั่นเอาน้ำมันออกเนาะ เฮาก็สิเอาส่วนที่เหลือมาแกงเห็ดเลยจ้ะ ส่งมานี่เลยเนาะ ราดลงไปเลย แล้วก็ปั่นเอาน้ำออกจ้ะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เอาแบบจืดเลยจ้ะ ปั่นออกเลย
พอได้แกงเห็ด
เนาะพี่น้อง อันนี้น้ำที่ว่าเฮาบ่ได้เอาทิ้งเนาะจ้ะขนาดน้ำที่เฮาคั้นออกแล้วเฮามาปั่นนี่ก็ยังได้น้ำแบบข้นมากอะพี่น้อง คือเอาแบบให้คุ้มเลยจ้ะบ่ให้เสียเลยเดี๋ยวเฮาสิมาแกงเห็ดกันเนาะ จ้าพี่น้องเสร็จแล้วจ้า วิธีถนอมอาหารอะไรถนอม น้ำย่านางไว้ให้อยู่โดนๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ได้จ้าช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กจ้าสวัสดีจ้า